ยังไม่ต้องตะโกนเดี๋ยวทีเดียวขึ้นไปร้องบนเวทีเลย
หายก็คือหายรู้
เออ เดี๋ยวส
เดี๋ยวดีกว่า
พอยังอ่ะกินให้หมดเลย ถือไหวปะ <laughs> ถือไหวปะเดี๋ยวถือเอง
ขึ้นพร้อมอ๋อขึ้นคนละครั้งกับแอนใช่ป่ะ
พี่แอนอ่ะร้องท่อนไหนได้ร้องไปเลย
ร้องเพลงเลย
แต่รักหมุนติ้วอ่ะร้องไม่เป็นแน่ ไม่พี่แอนอ่ะ
เพราะว่าจะร้องเป็นก็ได้ ก็ไปก็ไอไปด้วยไงมัวแต่ทำงาน <laughs> ไม่สบายอะไรอย่างงี้
ยาวว่า
Acting acting
ใช่ อืม น้ำมันอุ่นพอป่ะมันไม่ค่อยอุ่น
ทำไมไปยืนอยู่หย่อมนึงอ่ะ
ไปอยู่จะมาเนี้ยไง
มันไม่ค่อย อุ่นเลยอะ
พี่แอนอยู่ไหน
ไม่ใส่รูปให้หน่อยก็ กินให้หมดก่อนก็ได้
จริงเหรอ
อ๋อไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่ยิ้ม
ไหนอ่ะหมดนั่นนี่ไง
ยิ้มไม่ออก
เดี๋ยวอมพี่ตูนอ่ะให้ใบกินเผื่อหาย เนี่ยพี่ตูนอมอยู่นี่แหละ
น้อยกำกิ๊กเขียง
เออ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อมลองเลย
นี่ผม
ไม่อร่อยจำได้
ยาที่ไหนอร่อยล่ะลูก
ไม่ใช่ขนมนี้
มีแต่วิตามินซีเยลลี่เลยอร่อยอยู่อะ ผู้ชายกับดอกไม้โฟกัสดอกไม้
เอาท่าเข้าไว้
ใช่ ให้สนุกไว้ก่อนเนี่ยนักร้อง
อุ้ยไม่ไม่ออกอุ้ยอะไรอ่ะ
เออมุกเยอะๆอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ทิพย์ช่วยกรีดไว้ ต้นไม้ดอกไม้
ดอกไม้ไง
ไว้กำลังนึกอยู่ มันเป็นเม็ดแม่คอ
คือรู้เลยตะเลดมันเคลือบเส้นเสียงหมดเลย
ลอง ไปดูสเลดไหม
ฮะ
<laughs> ทำเหมือนเด็กเลย <laughs> ดูสเลด
ปกติของเด็กอ่ะ ดูดออกก่อน มามาพี่กอดกรอบ
ไปหายทันทีเลยอ่ะ
ไม่หายเดี๋ยวพี่กอดกรอบนะ
รีบหายเลย
ไม่ยอมดื่มน้ำเดียวนะ
เออสวยพี่สี สวยดี
รอรอโยโย่
ก็ถ่ายดอกไม้ก็บอกใครจะ
เดี๋ยวเขาจะลืมถ้วยคุณน้อยไหม
ไปนั่งรอก่อนนะ
พี่ไว้ไว้ไว้ ปกตินางจะไม่ค่อยจะรักยาใช่ไหม
คือไปนั่งรอแต่เรา คือต้องเราต้อง เราไปนั่งในนั้นไม่ได้ใช่ไหม
เราลืมถาม
เออเราก็ลืมถามเราลืมถาม
ถามเจ้าหน้าที่